สวัสดีครับ
ครับ
น้องชาย เพชรเมืองสิงห์ใต้เพชรบุรี
ครับ
เห็นบอกว่าประกาศตามหายอดเพชรเอกอยู่
ครับ
เป็นไงมาไงถึงประกาศตามหายอดเพชรเอกครับ
ก็ ในไม่มีคู่ชกครับน้ำหนัก35โลครับ
ในอดีตที่ผ่านมาเราเคยเจอไหมยังไม่เคยเจอเป็นเพราะอะไรครับชื่อเสียงบารมีมวยเราก็พอๆนะ
ครับ ครับ
เป็นเพราะน้ำหนักเราใหญ่กว่าหรือยังไงครับ
ก็ไม่รู้ครับมีไม่หาคู่ชกยากครับ
แต่ว่าไม่เคยเจอกับยอดเพชรเอก
ครับ
ตอนนี้ก็ประกาศตามหายอดเพชรเอกแล้ว
ครับ
แฝดเงินล้านของยูฟ่าบูมเด็กเซียน
ครับ
น้ำหนักไหนครับที่เราคิดว่าเราเจอยอดเพชรเอกแล้วก็ได้เสียครับ
ได้หมดเลยครับ35 35ก็ได้ครับ ครับ
35มันจะใหญ่เกินไปไหมหรือว่าบีบถ้าเราบีบต่ำกว่านั้นได้ไหมดูแล้วยอดเพชรเอกน่าจะ ดูแล้วน่า 35ดูแล้วมันจะใหญ่ไปเราคิดว่าเราบีบต่ำลงกว่านั้นได้ไหมครับ
หนักผม เพราะว่า35นี้ของผมต่ำสุดแล้วครับ
35คือเรา ต่ำสุดแล้ว
ครับ
ยอดเพชรเอกถ้า35กิโลไม่ต้องไปหาตัวอื่นเลย
ครับ
เพชรเมืองสิงห์มีเดิมพันให้กินเลยมีค่าขนมให้ขั้นต่ำเท่าไหร่พอจะทราบไหม
ก็ไม่รู้ครับแล้วแต่หัวหน้าค่ายแต่มีสู้เยอะแน่นอนครับ
แต่ว่ามีสู้ขั้นต่ำนี่500,000ข้างล่างแสนมีแน่นอน
ครับ
ประกาศตามหายอดเพชรเอกเลย
ครับ
ทำไมถึงอยากเจอเขารู้ว่าเขาเป็นเบอร์หนึ่งหรือว่ายังไง
ครับ เขาเป็นเบอร์หนึ่งด้วยครับเลยอยากสู้เขานะครับ
ก็คือเขาเป็น เบอร์หนึ่งในยอดมวยเด็กนะถือว่าดังทีเดียวครับยอดเพชรเอกยอดเพชรโทแต่ว่าเราก็ จอมล่าเดิมพันเหมือนกันนะเพชรเมืองสิงห์
ครับ
คิดว่าเหมาะสมแล้วใช่ไหมกับการที่เราตามหาเขา
ครับ
มันถึงเวลาก่อนหน้านี้เคยประกบกันไหมไม่เคย
ไม่เคยครับ
หรือว่าด้วย
น้ำหนักมัน
มันต่างกันมันเคียนหน่อยมันคล่อมกันหน่อยแล้วตอนนี้เราคิดว่ายอดเพชรเอกน่าจะโตทันเราแล้ว
ครับ ครับ
ก็คิดว่าถ้าเจอกันนี่น่าจะสนุกได้เสียเลย
ใช่ครับ
ก็ฝากวอนโปรโมเตอร์
ครับ
ได้เห็นคลิปนี้ครับ
ฝากโปสเตอร์นะครับ ก็ถ้าใครอยากจัดก็
เอาเลยน้อง
ผมกับยอดเพชรเอกครับอยากชกครับ
อยากชก
ครับ
แล้วแบบนี้มี ถ้าเกิดจัดนี่เราจะเรียกค่าตัวโปรโมเตอร์แพงไหม
<laughs> แล้วแต่เลยครับ
แล้วแต่โปรโมเตอร์เห็นเหมาะสมครับแต่อยากจัดเพื่อมีค่าขนมค่าน้ำจิ้มค่าทุนการศึกษา
ครับ
ให้ไปสู้เพื่อสร้างกระแสของวงการมวย
ครับ
ก็บูมเด็กเซียนเชื่อว่าได้ดูคลิปนี้แน่ก็
ครับ
เห็นคลิปนี้จะมีกระแสตอบกลับยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามครับฝากแฟนๆที่ติดตามเชียร์ผลงานเราหน่อยครับ
ก็ฝากแฟนๆที่เป็น FC นะครับก็ จะทำให้ดีทุกไฟต์ครับ
ปีนี้เราอายุเท่าไหร่ครับตอนนี้
ปีนี้อายุ14ครับ
14 ปีก็ ประกาศตามหายอดพระเอกยูฟ่าบูมเด็กเซียนอยู่ไหนวันนี้เพชรเมืองสิงห์ถามหาแล้ว เหมาะสมแก่เวลาแล้ว โอเคครับน้องขอให้สมหวังกับความตั้งใจไว้ไวๆครับผมขอบคุณมากครับ ครับ